สวัสดีค่ะ วันนี้กระเทยเฒ่าก็มาเมาท์มอยเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาโชว์ของสะสมของบูชาสายมูเตลูนะคะ การบูชาพญานาคเนี่ยถามว่าจำเป็นไหมจะต้องบูชาในน้ำฉันก็ปกติฉันก็บูชาแบบบนหิ้ง คือไม่ได้รวมกับหิ้งพระนะคะ ถึงแล้วเวลาถึง วันขึ้น15ค่ำอะไรประมาณเนี้ยฉันก็ พรมน้ำอบน้ำหอมถวายดอกไม้ ซึ่งการบูชาพญานาคนี่ท่านจะไม่ชอบเนื้อสัตว์นะคะ คือเรื่องของเรื่องท่านจะไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะ ถ้าให้ดีก็คือถวายดอกไม้เครื่องหอมอะไรต่างๆอย่างเงี้ยประมาณนี้แหละค่ะ ท่านจะให้โชคให้ลาภให้บารมีกับเรา พญานาคเนี่ยก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งของคนไทยมาเนิ่นนานที่ไหนก็ต้องมีนะคะ วัดวาอารามหรืออะไรต่างๆ คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนเคารพบูชากันส่วนมากนะคะ การบูชาพญานาคให้ได้โชคได้ลาภต้องมีจิตใจที่บริสุทธิ์นะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ถ้าเราใจเราดีทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีนะคะคุณ ขอบพระคุณมากค่ะที่ชมคลิปในวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะคุณ สวัสดีค่ะ